เมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ท่านก็ได้เขียน ตัวเลขชุดนี้ให้นะครับ สามตัวก็ห้าหกสี่ เก้าสามนะครับ สามหกสี่
ที่ได้มาวัดนี้ก็เพราะด้วยว่าเอ่อหลวงปู่ดำเพิ่นได้ไปหาครับผมก็คือสองมื้อ เพิ่นไปหาสองมื้อใส่ชุดทหารโบราณ ผมก็เอะใจอยู่หลวงปู่ดำอยู่ไสน้อ ก็ คิดบ่ได้นอนบ่หลับก็นำหา จนได้มาพ้อได้มามื้อนี้แหละครับผม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีกันอีกครั้ง นะครับ วันนี้ แอดก็จะมีนะครับ ผู้ที่ฝัน เกี่ยวกับปู่ดำอีกท่านหนึ่งนะครับฝันเห็นปู่ดำนะครับไปเข้าฝัน เดี๋ยวแอดจะไป สอบถามประสบการณ์ว่าเป็นไปยังไงมายังไงนะครับที่ได้ฝันเกี่ยวกับปู่ดำนะครับแล้วก็ ได้ยินว่าเคยมีโชคนะครับเคยมีโชคงวดที่แล้วนะครับแอดก็จะไปสอบถามดูนะครับงวดนี้จะได้ตัวเลขชุดไหนหรือเปล่านะครับหรือฝันเกี่ยวกับตัวเลขหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามแอดไปรับฟังดูนะครับ
ครับนั่นละเอ่อสวัสดีครับ เอ่อผมก็ ที่ได้มาวัดนี้ก็เพราะด้วยว่าเอ่อหลวงปู่ดำเพิ่นได้ไปหาครับผมก็คือสองมื้อ เพิ่นไปหาสองมื้อใส่ชุดทหารโบราณ ผมก็เอะใจอยู่หลวงปู่ดำอยู่ไสน้อ ก็ คิดบ่ได้นอนบ่หลับก็นำหา จนได้มาพ้อได้มามื้อนี้แหละครับผม
ที่ที่อยู่นี่อยู่อยู่ทางไกลทางใดครับ
อ่าอยู่ชลบุรีครับ
อยู่ชลบุรี
ครับผมอยู่ชลบุรี แต่ว่าตอนอยู่ชลบุรีบ่ได้ฝันนะครับมาฝันอยู่ร้อยเอ็ดครับ เพิ่นว่าคันมาฮอดเมืองร้อยเอ็ดเป็นหยังบ่มาไหว้หลวงปู่ดำเพิ่นว่าเพิ่นเป็นสิเป็นบริวารเป็นอิหยังของเพิ่นนี่แหละครับเพิ่นเลยดลจิตดลใจให้มาครับก็เลยมา มื้อนี้ครับผม
มาร่วมงาน
ครับ
วางศิลาฤกษ์
ครับ มาร่วมงานวางศิลาฤกษ์มื้อนี้ครับ
ก่อน ก่อนหน้านี้เพิ่นได้ไปบอกตัวโชคตัวลาภบ่ครับได้มีโชคมีลาภนำเพิ่นบ่
ก่อนหน้านี้ก็ได้จริงอะบ่เคยถูกเลขนะครับบ่เคยถูกเลขโดนแล้วเป็นปีแล้วครับ แต่มาพอฝันเห็นเพิ่นสองมื้อก็มาฝันว่าหนอนขึ้นรถนี่แหละครับ ที่วันที่สิบเจ็ดเมื่อกี้เนี่ย ว่าหนอนเต็มรถเลยรถเลขรถก็เก้าห้าพอดีครับก็ถูกอยู่ครับผม นั่นล่ะได้โชคก็คิดว่าเพิ่นมาให้โชคแล้วครับ
คือเก้าห้า
ครับ
เพิ่นเพิ่นได้ไปบอกตัวเลขอิหยังบ่
บ่ครับบ่ได้มาบอกตัวเลขแค่ว่ามาบอกว่าให้มาไหว้ครับผมใส่ชุดทหารโบราณครับ
มาไหว้
เพิ่นบอกให้มาไหว้
ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะที่ได้มา
เออ
กราบมาไหว้เพิ่นเนาะครับมื้อนี้เนาะ
ครับผม ครับ
อ่าเดี๋ยวจะ ให้ไปขอพรปู่ดำนะครับเผื่อบางทีปู่ดำจะไปเข้าฝันบอกโชคลาภให้อีกนะครับ ก็ขอขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้แอดก็จะเอาแผ่น เงินแผ่นทองนะครับแผ่นเงินแผ่นทองที่เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วนะครับ ที่เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วนะครับก็มีทั้งของแอดแล้วก็ของ สายติธรรมที่มาร่วมงานนะครับได้เขียนไว้แล้วก็ฝากแอดไว้แอดก็จะ ฝากให้ปู่ดำที่พานตรงหน้าปู่ดำเนี่ยนะครับ ขออธิษฐานนะครับ แล้วก็อธิษฐานขอปู่ดำนะครับ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ดำ ลูกหลานขอฝากดวงชะตาชีวิตหรือ ดวงโชคดวงลาภของลูกหลานและ สายบุญที่มาร่วมงานมื้อนี้ที่มาร่วมงานวันนี้นะครับที่ฝากแผ่นเงินแผ่นทองไว้กับ ลูกหลานขอฝาก ไว้กับปู่ดำช่วยคุ้มครองหรือ ประทานโชคลาภให้ลูกหลานและ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภ กับช่องทรัพย์เทวดา ด้วยเถิดสาธุปู่ดำโปรดได้ประทานโชคลาภให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ครับแอดก็ได้อธิษฐานแล้วก็ ขอพรปู่ดำแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชม อธิษฐานไปด้วยกันนะครับอธิษฐานแล้วก็ขอพรปู่ดำนะครับสาธุสาธุ ยังไงปู่ มีฮานอยมาฝากบ่มื้อนี้ <laughs> มีฮานอยมาฝากบ่มื้อนี้ ปวดผายแน่ปวดผายแน่ คือตัวใด วันใดเนาะจุดธูปสักก่อนเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปู่ ปู่นวลไปจุดธูป ขอปู่ดำก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับหลังทำพิธี วางศิลาฤกษ์เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการ เอาแผ่นเงินแผ่นทองนะครับ ไว้ที่หน้าศาลปู่ดำฝากไว้กับที่หน้าศาลปู่ดำนะครับเป็นแผ่นทองเล็กนะครับที่เขียน ชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับ ไว้ที่หน้าศาลปู่ดำใส่แผ่นทองไว้แล้วก็อธิษฐาน นะครับอธิษฐานอยากได้อะไรก็อธิษฐานขอปู่ดำนะครับท่านผู้ชม
การฉันยังก็เป็นผลไม้เป็นจังซี่ก็ เอาขอไปแม่อุตสาหนำเด้อ หรือว่า
เดี๋ยวแอดจะพา ท่านผู้ชมเข้าไปดูที่ภูมิพญานาคย่าอุษาอนันตรัตนะนะครับก็ จะได้นำผลไม้นะครับไป ไหว้และขอโชคย่าอุษานะครับ เดี๋ยวตามแอดไปได้เลยครับ
โศกนำเพิ่นแหน่ดอกพ่อเอ้ย ปีใหม่ก็ยังโศกเที่ยว่า
อ่านะ มีไหมยังว่า นั่นมันว่าต้องงวดเดียวสองงวดเนาะ
เออ แต่ว่าปีเก่านั่นดู๋อยู่เดะ
หกกับเก้าด้วยไป
โอ้ย ขึ้นแล้วเนาะ
หาชัด เก้าหามัน มันบอกเก้าสามก็ถือเป๊ะ
ปากกาบ่
ปากกาบอก
แต่ว่าเพิ่นว่าคันได้เด้อ เฮ็ดศาลให้เพิ่น ช่วยกันเฮ็ดศาลให้เพิ่นคันได้
อันนี้เลขอันใดปู่ เลขฮานอยหรือเลขใหญ่
ว่ามักอันใดก็เอาเลย มักอันใดก็เอาเลยว่าซั่น
มักอันใดก็เอาเลยนะว่า อันแรกก็ลองฮานอยซะก่อนเด้อ จั่งค่อยไปต่อ เลขใหญ่
แต่ว่าคันได้เพิ่น
เพิ่นว่า
ขอ
ถ้าผู้ใดมีโชคก็มาร่วมสร้างศาลให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่าเฮ็ดบ้านให้เพิ่น
ผู้ใดมีโชคก็มาซอยกันซั่นน่ะ
อืม
ว่าแต่ถือกันเถอะปูมันบ่ยากจักเม็ด เออคันได้มันบ่ยากจักเม็ดเนาะ
ผู้ใดก็ได้ ถือหลายไปเลยล่ะสิบบาท
ขอแคปไปเนี่ยจ้ะ
อืม ซื้อละสิบบาท
นี่นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวเลขที่คนมีเซนส์นะครับ ที่มีร่างของ องค์ปู่พญานาคนะครับ ได้ให้ตัวเลขชุดนี้นะครับสำหรับการนั่งสื่อกับย่าอุษาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ท่านก็ได้เขียน ตัวเลขชุดนี้ให้นะครับ สามตัวก็ห้าหกสี่ เก้าสามนะครับ สามหกสี่และเก้าสามนะครับท่านผู้ชมถ้าแยกตัวเล่นก็ แยกออกมาสามหางนะครับสามหางแล้วก็ เก้าสาม จำไว้นะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ ให้ระวังไว้นะครับผม อันนี้ก็ท่านก็บอกว่าแล้วแต่จะไปเสี่ยงในเลขตัวไหนนะครับ แล้วแต่จะเสี่ยงในเลขตัวไหนนะครับ ไม่ว่าจะวันนี้หรือว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ออกวันนี้ ถ้าตัวเลขมงคลวันนี้ไม่ออกก็ตามพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้ามันไม่ออกนะครับก็อย่าลืมพรุ่งนี้ด้วยนะครับ สับตัวเล่นก็ เป็นสามหางนะครับสำหรับเลขสามตัวนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
เพิ่นบอกอยู่ เพิ่นบอกผม เพิ่งจับกลับครับโตอย่าเพิ่งกลับเด้อโยมของกัน
สำหรับวันนี้นะครับ
บอกว่าเดี๋ยว
นำไปเสี่ยงโชคได้นะครับ
เดี๋ยว เว้าเรื่องนี่แหละเฮานี่แหละว่าเรื่องโชคเรื่องลาภก็โตอยู่
อันนี้ก็เป็นสำหรับคนมีเซนส์นะครับที่มี
โตมุโตมุโตเบิ่งแล้วสายทำบุญทำหยังเพิ่นว่า
องค์ปู่พญานาคนะครับ
ปู่สิพามานี่ล่ะว่าสิพามานี่เราว่า
ที่มีร่างของปู่พญานาคนะครับก็ได้นั่งสื่อกับย่าอุษาวันนี้ก็ให้ตัวเลขมงคลชุดนี้ไว้นะครับผม ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชม พอเสร็จพิธีแล้วก็ได้มาร่วมกันรับประทานอาหารนะครับ ร่วมกันรับประทานอาหารนะครับ สายบุญก็ร่วมรับประทานอาหารกันนะครับวันนี้
มันค่อยดีแต่ว่ามันเฮ็ดดีได้แฮงย้านเฮ็ดบ่ได้แฮงย้านจำบ่ได้
ครับผม <laughs> นี่ก็คือบรรยากาศร่วมรับประทานอาหารกันนะครับพ่อกินข้าวยัง
กินแล้วกินจนอิ่มมาโลด <laughs> กินจนอิ่มจะเป็นเป้าจังใดก็คือสิเป็นตาซังเนาะฟังฟังเสียง
<laughs>
พอเว้าลางเทื่อก็เป็นตาซังเด้ ก็สิว่าเป็นซังแนวว่าอั่น ปู่ผาแดงมาเพิ่นก็ให้ฟ้อนนะ
อ่า
บัดท่าปู่ดำเพิ่นละบ่อยากให้ลูกให้เต้าเพิ่นฟ้อนบ่นี่
บ่บ่ให้ฟ้อนเดี๋ยวโอ้ยพ่อละฟ้อนงามกระดอนะบ่ให้ฟ้อนเนาะ
เอ้ยบัดท่าจังไดก็อยากฟ้อนอยู่เดะลางเทื่อ
เออ
พี่ๆน้องๆลูกหลานก็มาหลายๆซะแล้วก็มาฟ้อนมันก็สิม่วนอยู่เดะล่ะเบิ่ง
แม่นครับเออน่าสิเปิดเพลงฟ้อนจัก จักหน่อยเด้เนาะ
คันมันเปิดก็เปิดเพลงพู้นแหล้ว อันคนขี่หลังควายดาวบันดอนพู้นแหล้วพ่อก็มักเพลงนั้น
อ๋อ
<laughs> มักเพลงนั้นน่ะนะที่เขาประกวดอยู่อันสนามหลวงชนะกับ
อ๋อ
กับอัน
ครับครับ
กับอันสายัณห์สัญญา เพลงนั้นเขาได้เสาอากาศทองคำก็เคยเคยได้ฟังแต่เขาเป็นเบาก็มักเพลงนั้นล่ะทุกมื้อ
อืม กลับกลับไปนี่พ่อฝันได้ตัวเลขแน่นอนนะมื้อคืนฝันไปพ่อฝันไป
มื้อคืนก็ฝันเห็นปู่เพิ่นไปหาปู่ผาขาวผู้นี้ล่ะเพิ่นไปหาเพิ่นก็บอกเมื่อคืนเพิ่นก็ว่าคันทามามาเจริญพระพุทธมนต์มาสวดหรือว่าอิหยังนั่นก็ตัดธรรมัสสาออกเด้ออย่าสิว่าเด้อตัดออก พอสิมาอยู่มันสิบังคับพอว่าซั่นเพิ่นก็ว่าจังซี่ตัดออกคำนี่ให้ตัดออกให้เบิดเจ้ามาเพิ่นว่าน้ำวัดน้ำว่าเพิ่นก็ว่าก็สร้างเพิ่นว่าซั่นแต่ว่าลูกมาเฮ็ดให้พ่อนี่พ่อสิมาอยู่แล้วก็ให้ตัดคำนมัสสะให้ตัดออกคำนี่จังบ่บ่เคยว่าจังซี่เฮ็ดจังไดจังสิว่าได้จังว่ามันสิลวงบาดนี้ล่ะก็ยังว่า <laughs> ใครตัวมันไปได้ซ้ำนี่มันแฮ่งเป็นคนกินยาระงับประสาทกินยาอันอันโรคมันอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่
เพิ่นเพิ่น
ยังกินติดต่ออยู่
เพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขตัวเบอร์พ่อบ่
ก็บ่ได้ก็มีตั้งแต่แค่อันมื้อวานนี่ล่ะมานั่งอยู่นี่นั่งอยู่หน้าศาลอยู่กับยายยายก็ว่าคันท่าแล้วถ้าวางศิลาฤกษ์ให้ให้ปู่แล้วบาดนี้ก็สิบ่มาเด้บาดนี้ว่าซั่นถ้าปู่บ่สั่งไปสิบ่มาเด้ว่าซั่นพอแต่ว่าเท่านั้นก้านพร้าวก้านนี่ก็บ่ทันแห้งแห้งคัก
จั่งใด อ่า
หลุดปัวลงมาพอก็นั่งอยู่หั่นตื่นสะเดิดขึ้นเดี๋ยวเพิ่นไงง่องเลยบาดว่ามันเก้าอี้ก็สิหักเพราะเก้าอี้
เห็นเห็นแต่ตัวเลขชัดๆเลยแม่นบ่พ่อ
ครับบาดท้าเห็นแล้วก็จะว่าพ่อว่าสองแปดนั่นล่ะจักมันสิเป็นไงบาดท้าเบิ่งบาดท้าไปเบิ่งแล้วเห็นเลขสองแปดก็เห็นคักสองแปดก็ได้ก็ว่ามันสองแปดอีหลีผันมาออกเลขห้าน้อยหรือเลขอีหยังบุญ
แม่นครับออกห้าน้อยครับรอบที่สองครับสองแปด
โอ้ยจักเป็นหยังบุญนี่นี่ล่ะก็เห็นจังซี่ล่ะเมื่อวานก็เห็นสองแปดอีหลีเด้ก็แม่นเลขสองก็งามว่าซั่น
ก็เห็นทั้งสองสามทั้งแปดแล้วเนาะ
ครับงามบ่สุดโตจักว่าจัก
พ่อ สามกับแปดก็ตัวเดียวกันเนาะ
นั่นล่ะแต่แต่ว่าผมก็ว่าอยู่ว่าเนี่ยว่าเท่าที่เราดึงออกที่แรกมันเป็นกาบคาดยืนเบิ่งที่แรกมันเหลียวเห็นอยู่มันเป็นดำๆมันเป็นเลขแปดบาดทาแล้วดึงออกแล้วขอบตัวนั้นผันออกไปนำมันก็เลยเป็นเลขสามบาท
ครับ
คันมันบ่ออกนำกันนั่นติดกันอยู่ก็เป็นเลขสามดำปื้อๆอยู่หั่นเลยแต่ว่าขอบเลขแปดมันก็ยังอยู่ยังเป็นข้องยังให้เบิ่งเท่าเดียวนี้ล่ะเป็นข้องดำๆอยู่แต่ว่าตัวโตเป็นตัวเลขแปดเต็มๆอีหลีมันติดดึงออกไปกับอันอันอีหยังขี่
อืม
ขี่เงี้ยๆเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
มันละติดออกไปมันก็เป็นมันก็เป็นสองสามบาทนี่
ครับ
คันถ้าคันถ้าจังใดก็เอาไว้ถ้าเบิ่งพุ่นล่ะคันถ้าเพิ่นสิให้เฮาเลขใหญ่จังใดก็ได้เดี๋ยวคันถ้าเพิ่นมาเว้ามาหยังซิมจังใดเข้ามาก็สิเว้าให้ฟังดอก
ครับ
แต่ว่าอันเรื่องนี้ก็หาให้พิจารณาเบิ่งให้พิจารณาเบิ่งเฮาก็บ่กล้าสิว่ามันสิออกหรือบ่ออกจังซั่นเนาะมันก็เป็นบุญเป็นกุศลถ้าเพิ่นสิให้เฮา แต่ว่าเพิ่นบอกอีหลีเด้เพิ่นเคยบอกอีหลีบอกแบบนี้ล่ะมันเคยตกลงมาจากหมากแต้ตกลงมามันก็เป็นเลขสามเลขแต้บักแต้มันตกลงมามันแตกออกทางในก็เป็นเลขสามแปดเลยอยู่หั่นมันก็เป็นอีหลี
ครับ
บาดนี้ก็มาสูตรเก่าอีกแล้วนี่
คือเก่าเลยเนาะ
กลับมาคือเก่าหันไปเลขห้าน้อยแล้วหรือสิไปเลขใหญ่ก็บ่จัก
มันไปห้าน้อยแล้วเนาะ
แต่ว่าไปห้าน้อยแล้วมันก็สิไปเลขใหญ่อีกนั่นล่ะเรียกเบิ่งทรงอยู่เดียวนี่
ครับครับ
พิจารณาเบิ่งหาตัวซื้อแต่ว่า
เห็นเป็นสองแปดนะ
แต่ว่า
พาพามันไปเด็กไงสองแปดแปดสอง
ครับพ่อก็ซื้อไว้แล้วล่ะซื้อไว้หลายมื้อแล้วตั้งแต่มื้อเลขออกใหม่ๆพุ่นเลขตัวนี้
ครับ
มันคือมากงกันแท้ว่าซั่นซื้อไว้ใบหนึ่งอะละซื้อไว้สอง สองแปดตั้งแต่มื้อเลขออกพุ่นบาดนี้มันคือมาพ้ออันนี้อีกนำมาอีกก็มันก็คือเป็นจังซี่ก็เลยว่าสองแปดตัวนี้ก็เลยว่าจังซี่
ใกล้ๆมือก็จะค่อยฟังเบิ่งใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับใกล้ๆมื้อก็ค่อยฟังเบิ่งใหม่แต่ว่าสองแปดตัวนี้พ่อก็ซื้อมาตั้งแต่พุ่นละแต่มื้อเลขออกได้สองมื้อสามมื้อไปซื้อไว้
ครับ
ซื้อสองแปดไปรอบมันก็น่าว่าซั่นจักมันเป็นจังไดดอกออกจากห้านพามามันเดี๋ยวเห็นอิหยังอยู่ในห้านพามันเป็นต่างๆอยู่นะ
ครับ
อันก็เลยไปซื้อสองแปดไปก็น่าก็บอกลูกบอกเมียไปซื้อสองแปดไปเด้อว่าซั่นไปซื้อไปเบิ่งกันนะว่ามันเป็นอิหยังว่าซั่นเลยไปซื้อไว้สองสองแปดใบใบหนึ่งไปซื้อไว้บาทตกมามื้อวานนี้มามาวิหารปู่เฮานี่
มาเจอกาบักข้าว
นำตกลงมาให้เห็นเลยบาทนี่แฮงมันสองแปดคักบาทนี่
เจอกาบักข้าว ยังตรงกันเลยบอกครับ
ตรงกันอีกบาทจักเฮ็ดจังไดจังว่าโอ้ย
เอาละที
มันก็แม่นแล้วบาทมันเป็นจังซี่มันผันออกห้าน้อยบาทนี่จักเฮ็ดจังได
หาไปออกหวยใหญ่อีกกับคือเก่าแหละเนาะ
ก็จัง ก็จังว่าว่าล่ะพิจารณาเบิ่งมันอาจสิมีโตมาบวกอีกก็ได้หรือมันสิแม่นเลยก็บ่จัก
ตามคือเก่าละ ครับหาหาลังเทียอาจจะขึ้นลงก็ได้เนาะ
จังซั่นน่ะ ลางเทื่อหาอาจสิขึ้นสิลงไปเป็นสองเจ็ดไปอย่างนั้นก็เป็นได้
หรือสิเป็นสองเก้าก็ได้เนาะ
มันบ่ขึ้นดอกเก้าดับแล้ว
เด้
งวดนี้แหละเก้าดับรัศมีแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าปู่เว้าฟังแล้ว
บ่แน่อาจจะเป็น บ่แน่อาจจะเป็นสองแปดตรงๆเลยเนาะ
ครับปู่บอกแล้วว่าเก้าดับรัศมีเด้อลูกเอ้ยว่าซั่นบอกแล้ว
สาธุครับครับ
งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นดับรัศมีเลขเก้าว่าซั่นมีเท่านั้นล่ะ
ครับครับ
จักสิเป็นจังไดเพิ่นว่าดับก็คือดับของเพิ่นล่ะ
แต่ทั้งนั้นมัน
คันเพิ่นว่าดับคือดับเลยเด้
แต่ทั้งนั้นมันมั่นใจเก้าอยู่
เพิ่นว่าดับคือดับเลยเด้มื้อวานนี่เถียงกันกับพระอาจารย์อยู่
ทั้งนั้น ทั้งนั้นเนี่ยว่ามั่นใจเก้าอยู่นะ
นั่นน่ะเพิ่นเอาเก้าหกมาให้บ่เอาดอกจังสิบ่มักเลขเก้าว่าซั่น
ครับ
บ่มักเลขเก้าดับรัศมีเลขเก้าแล้วสิมาเอาเลขเก้าอยู่ว่าซั่น
อืมครับครับครับ
จังได เพิ่นก็เลยเปลี่ยนหาให้ใบหนึ่งว่านี่ <laughs> เพิ่นเลยเปลี่ยนหาให้อันสองแปดบาทเออแนวว่าตกลงเส้นหน้าย้อนเป็นตาย้านคักบ่มาเบิ่งว่าเป็นตาย้านง่ายง่องเลยเลยอยู่นำกัน
ครับผมว่าสิมาอยู่เพิ่นเพิ่นอันคิดสิมามื้อนี้ก็เลยมามื้อนี้มื้อวานว่าสิมาหันก็มา
ถ้ามาถ้ามามันได้ห้าร้อย
เนาะผมมันบ่เล่นหาน้อยเห็นไหม
เออ อืมเบื่อแล้วเตี่ย
อ๋อ
พ่อสิกลับบ้านแล้วบ่
ว่าสิกลับบ้านสิกลับไปไว้ทีนะสิเฝ้ากลับ
สิกลับแล้ว
มันมานำกันหลายคน
เอาแล้วก็สิกลับ
เป็นจังไดดีบ่มื้อคืนได้บ่
เราบ่ได้หาน้อย
โอ้ยจะมันคือกันครับ
เล่าเรียนแล้วเนาะอันนี้แม่มะลิแม่มะลิ
จ้ะอืม
นั่นล่ะผู้
แม่มะลิ
ช่วงนี้
สิว่าคนโง่หรือสิคนหยังก็ได้
พักไว้อยู่ค่ะช่วงนี้
ช่วงนี้พักอยู่
ผู้เพิ่นถือสากมา
อ่าพักพักห้าน้อยไว้ก่อน เอาเลขใหญ่ก่อน
สิว่าโง่ก็ว่าได้
<laughs>
นี่ล่ะบ่ซื้อให้เลยยังว่านี่ล่ะคักเป็นคักแจ้เพิ่นบอกว่าไหนตกเข้าข้างซื้อเอาเด้อเลขงวดเก้าสี่ข้างล่างเด้อว่าซั่น
ฝันนั่นล่ะติ
ฝันนั่นล่ะเก้าสี่ข้างล่างซื้อเด้อบาทนี้ก็บอกเพิ่นไปซื้อเพิ่นก็ไปหาซื้อซื้อแต่ข้างล่างได้ซื้อไปหลายบาทเด้
ก็นี่แหละเนาะพ่อเนาะขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยว
ซื้อแล้วว่านี่ เพิ่นไปซื้อข้างล่างตัวเดียวเก้าสี่
ให้เดี๋ยวพ่อก็จะกลับบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชม
บาทนี้ซัดใส่มาล่ะจังไดจังว่าอันกลางคืนมา
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไปเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ